สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ Amontra และไพ่ infinity tarot นะคะ ในคลิปนี้เรามาดูดวงของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมกันนะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ เราเริ่มกันด้วยสถานการณ์โดยทั่วไปของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้กันนะคะ ในนี้บอกว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงของเดือนนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่พลิกผัน มีปัญหาต่างๆ นานารวมถึงมีการต้องเข้าไปแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็มีเรื่องของคนอื่นแหละที่มาทำให้เราเดือดร้อนวุ่นวายใจ ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ไม่ดี นะคะ เราก็ต้องกลับไปแก้ปัญหาให้กับเขา บางท่านนะคะ ถ้าดวงแรงมากๆในช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานนะคะ หรือมีการต้องออกเดินทางไปที่ไกลจากเดิมนะคะ แล้วก็ในนี้บอกว่าอุปกรณ์หรือเครื่องใช้เกี่ยวกับอุปกรณ์สื่อสารของคุณเนี่ยในช่วงของเดือนนี้ก็มีโอกาสเสียหรือพังได้ง่ายก็ดูแลตรงนี้นิดนึงนะคะ ในช่วงของเดือนนี้ต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่เคยทำไปก่อนหน้านี้ในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเก็บเกี่ยว เรื่องของผลประโยชน์ที่คุณได้ทำเอาไว้แล้วมันส่งผลให้คุณสำเร็จในช่วงนี้ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ต้องเรียกว่าราบรื่น แต่พอผ่านมากลางเดือนถึงปลายเดือนเนี่ยต้องบอกว่ากลางเดือนเนี่ยอารมณ์ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะคะ ระงับอารมณ์ได้ยากหงุดหงิดง่าย ก็ระวังเรื่องของน้ำเสียง แล้วก็ทีท่าการแสดงออกนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหากันได้ตามหลังค่ะ แล้วก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นในช่วงของปลายเดือนนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นขึ้นลงลงนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ค่ะ ถัดมานะ เรามาดูกันในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวพิจิกในเดือนนี้ต้องบอกว่าก็ถือว่ากลางๆค่ะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ในนี้บอกว่าคุณเนี่ยมีโอกาสติดหนี้หรือว่าเป็นนายหน้านายประกันให้กับคนอื่นได้ ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะคะ ในเรื่องของคนต่างเพศที่จะทำปัญหาให้กับคุณ ส่วนเรื่องของการที่จะหาสตางค์เข้ามาเนี่ยในนี้บอกว่า คุณเนี่ยอาจจะต้องมีการใช้การตื้อนะคะ การทำโปร ทำอะไรต่างๆนานาที่ทำให้คนสนใจรวมไปถึงกัดไม่ปล่อยในเรื่องของการทำงานนั่นแหละค่ะ ก็ทำให้คนเห็นอย่างเงี้ยก็จะทำให้มีคนเข้ามาหาคุณมากหลากหลายด้านหลากหลายคนนะคะ แล้วก็ในนี้บอกว่ามีการเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการเงินได้ นะคะ มาจากเรื่องของ การโฆษณา แล้วก็สิ่งต่างๆที่คุณชอบนะคะ ก็จะทำมาหาสตางค์ได้ในช่วงนี้ ดังนั้นเนี่ยงานอดิเรกต่างๆนานาอะไรต่างๆที่คุณชอบ ก็สามารถทำเงินได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ให้โฆษณาตัวเองบ่อยๆเนี่ยแหละค่ะก็จะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาแล้วก็ในนี้บอกว่าคุณมีโอกาสเดือดร้อนเพราะคนต่างเพศแต่คุณก็มีโอกาสได้อะไรดีๆเพราะคนต่างเพศดังนั้นเนี่ยการควบคุมสถานการณ์จากความคิดของคุณเนี่ยแหละค่ะที่จะทำให้ว่าจะพลิกเกมเป็นบวกหรือลบได้นะคะส่วนใครที่ทำงานอยู่ก็ถูกไล่บี้ไล่ยอดเป็นเรื่องปกตินะคะแต่ว่าก็ทำตามไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะเดี๋ยวมันก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาก็ทำไป เหมือนกับ ทำทุกอย่างตามหน้าที่แล้วก็แต่ว่าให้เสริมเรื่องของการทำให้มากกว่าเดิมรวมไปถึงการทำโดยที่อาจจะมีทริคอะไรต่างๆนานาที่เข้ามานะคะก็จะทำให้การเงินของชาวราศีพิจิกในเดือนนี้โอเคขึ้นค่ะ ถัดมาเรามาดูกันในเรื่องของการงานงานของชาวราศีพิจิกอันนี้อันต้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ คนที่ทำเกี่ยวกับบริษัทนะคะในนี้ก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงกลางๆค่ะผ่านไปได้ด้วยดีการทำงานเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ได้รับการร่วมมือนะคะแล้วก็การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างลูกค้าอะไรต่างๆได้ดีคือเดือนนี้ค่อนข้างชิลแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเพียงแต่ว่าข้อหนึ่งคือความ เรียกว่าไม่รอบคอบดีกว่าไม่รอบคอบของตัวเองเนี่ยแหละจะทำให้เกิดผลได้นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการตกปากรับคำการดูเอกสารต่างๆนานาก็ดูให้มันชัดเจนขึ้นนะคะแล้วก็ในช่วงของเดือนนี้ก็อาจจะมีการ คุยงานนอกจากกับคนอื่นๆด้วยได้นะคะในนี้บอกประมาณอย่างนี้ค่ะถัดมาถ้าหากว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการในช่วงของเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยพอสมควรนะคะเพราะว่า อะไรต่างๆนานาจะถูกบีบคั้นกับคุณค่อนข้างมากทำให้คุณเนี่ยก้าวข้ามผ่านปัญหาต่างๆได้ยากนะคะเหมือนกับว่าจะขยับตัวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีอะไรที่มา support รองรับได้มีแต่คนมารอให้คุณเนี่ยเป็นคนจัดการหรือว่ามีเป็นคนแก้ไขปัญหาทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าที่มากพอที่สมควรจะได้ดังนั้นในช่วงของเดือนนี้เรื่องการงานของเจ้าของกิจการของชาวราศีพิจิกนี่ ค่อนข้างเหนื่อยหนักพอสมควรนะคะคราวนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าแล้วเราควรจะทำยังไงในนี้บอกว่าก็ค่อยๆค่ะค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะคะรอจังหวะรอสถานการณ์เดี๋ยวมันจะมีจังหวะดีๆที่มันโผล่เข้ามาเหมือนกับว่า แปะโผล่เข้ามาแบบแป๊บเดียวแล้วก็เราก็เตรียมตัวไว้ก่อนแล้วเราก็จัดการพุ่งพรวดขึ้นไปข้างหน้าเลยอันนี้นะคะฉะนั้นอย่าไปมัววิตกกังวลค่ะแต่ให้มองหาช่องทางในหนทางในช่วงของเดือนนี้ว่ามีอะไรที่เราจะ มุ่งไปข้างหน้าได้นะคะถัดมาเรามาดูกันในเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วหรือคนที่มีความรักอยู่ในตอนนี้ในนี้ก็บอกว่าถือว่าดีนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันถ้าจะทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆก็เรื่องของการเงินการดูแลการเอาใจใส่แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปไหนกันอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ แล้วก็ในนี้บอกว่ามีโอกาสนะคะที่จะมีสมาชิกใหม่เข้ามาในบ้านนะคะในช่วงของเดือนนี้ค่ะ แล้วก็เห็นว่าอาจจะมีการเสียสตางค์นะคะ ซื้อของที่เป็นเกี่ยวกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าของอะไรทันสมัยใหม่ๆ หรือช่วงนี้ช้อปปิ้งเยอะด้วยนะคะ ก็ดูแลควบคุมการเงินในช่วงนี้ให้ดีค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูความรักของคนโสดในช่วงของเดือนนี้เราก็บอกว่าก็มีโอกาสเจอคนเข้ามานะคะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นคนที่มีแผลมีตำหนิมีแผลในใจเข้ามา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพอถึงเวลาขึ้นมาจริงๆ ก็อาจจะไม่ถูกใจได้นะคะ ก็ทำให้ เรื่องของความรักในช่วงของเดือนนี้ก็ยังถือว่าไม่เหมาะสม หรือว่ายังไม่ถูกใจเท่าที่ควรค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เจ็บตามเนื้อตัวนะคะ โดยเฉพาะช่วงบนของร่างกายตั้งแต่หัวนะคะ อาจจะมีแว่นแตกหัวแตกนะคะ มีบาดแผลเกิดขึ้นการชน การฟกช้ำดำเขียวเกิดขึ้นค่ะ รวมไปถึงช่วงนี้นอนไม่ค่อยพอนะคะ แล้วก็รู้สึกแขนขาอ่อนแรงได้ง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามีการเจ็บแปลบตามร่างกายนะคะ แล้วก็ให้ระวังของมีคมบาด ก็ที่จะทำให้ชาวราศีพิจิกมีปัญหาได้ง่ายนะคะ ก็ระมัดระวังตรงนี้นิดนึงให้มากๆเลยนะคะ คราวนี้เดี๋ยวลองดูนะคะว่าในไพ่เนี่ยในเดือนนี้แนะนำให้คุณทำอะไรบ้าง ในนี้บอกว่าให้คุณเนี่ยพยายาม อดทนนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะเรียกว่าเปิดโอกาสในเรื่องของสายงานหรือการทำงานหรือการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยให้อดทนในช่วงนี้นิดนึง แต่ว่าให้เรียนรู้เพิ่มเพื่อที่จะรอโอกาสที่จะก้าวหน้าออกไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าติดขัดหรือมีปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ยให้ไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็จะสามารถช่วยคุณได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิก แล้วก็เป็นคำแนะนำสำหรับในเดือนนี้ของชาวพิจิกนะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ ค่ะ ก็จบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทางอาจารย์เอก็ขอฝากนะคะ เพจนะคะอ.จุดมนตราเทวีเบญจธาตุนะคะ สามารถเข้าไปดูเพจได้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ